บทเรียนออนไลน์ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เรื่องแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละเท่าๆกัน โดยคุณครูนงเยาว์ไซจำปาครูตู่ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน นักเรียนพร้อมที่จะเรียนหรือยังคะ แบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละเท่าๆกัน แบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละเท่าๆกัน เป็นชุดของจำนวนที่มีความสัมพันธ์กันอย่างต่อเนื่อง ในลักษณะลดลงทีละเท่าๆกัน สามารถพิจารณาได้จากนำจำนวนที่มีค่ามาก ลบด้วยจำนวนที่มีค่าน้อย ของจำนวนที่อยู่ติดกันจะมีค่าเท่ากัน การนับลดก็คือการนับจำนวนที่มีค่ามากไปน้อย การนับลดทีละเท่าๆกัน คือการนับลดจากจำนวนเริ่มต้นทีละเท่าๆกัน ดูตัวอย่างที่ 1 ค่ะ แบบรูปนี้แสดงความสัมพันธ์กันแบบใด ชุดของแบบรูปนะคะ มี 39 36 33 30 และ 27 นักเรียนสังเกตจำนวนเลขแต่ละจำนวนให้ดีนะคะ ว่าเป็นการนับแบบลดลงทีละเท่าไรนั้น หากต้องการทราบว่าชุดจำนวนที่กำหนดลดลงทีละเท่าไร สามารถทำได้โดยนำจำนวนที่อยู่ติดกันมาลบกัน โดยจำนวนที่มีค่ามากลบด้วยจำนวนที่มีค่าน้อย ให้ครบทุกคู่ของชุดจำนวนนะคะ คือ 39 ลบด้วย 36 เหลือ 3 36 ลบด้วย 33 เหลือ 3 33 ลบด้วย 30 เหลือ 3 30 ลบด้วย 27 เหลือ 3 แสดงว่าเป็นการนับลดทีละ 3 ค่ะ ก็หมายถึงลบออกทีละ 3 ดังนั้น 39 ลบด้วย 3 เหลือ 36 36 ลบด้วย 3 เหลือ 33 33 ลบด้วย 3 เหลือ 30 30 ลบด้วย 3 เหลือ 27 ค่ะ แบบรูปชุดนี้แสดงความสัมพันธ์แบบนับลดทีละ 3 ลองทำดูนะคะนักเรียน ชุดของแบบรูปชุดนี้ก็คือ 99 96 93 90 87 84 และ 81 จำนวนที่ต่อจาก 81 คือจำนวนใด เราต้องหาตัวไม่ทราบค่า ก่อนอื่นเราพิจารณาก่อนว่าแบบรูปชุดนี้แสดงความสัมพันธ์ เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงคะนักเรียน ลดลง ลดลงทีละเท่าไหร่ เราจะหาตัวไม่ทราบค่าได้ โดย นำจำนวนที่อยู่ติดกันมาลบกัน โดยจำนวนที่มีค่ามากลบด้วยจำนวนที่มีค่าน้อยให้ครบทุกคู่ของชุดจำนวน นะคะ โดยการนำ 99 ลบด้วย 96 เหลือ 3 96 ลบด้วย 93 เหลือ 3 93 ลบด้วย 90 เหลือ 3 90 ลบด้วย 87 เหลือ 3 87 ลบด้วย 84 เหลือ 3 84 ลบ 81 เหลือ 3 แสดงว่าเป็นการนับลดทีละ 3 นำจำนวนที่อยู่หน้าตัวไม่ทราบค่าคือ 81 ลบด้วย 3 จะได้ 81 ลบด้วย 3 ได้เท่าไหร่คะนักเรียน ได้ 78 ค่ะ ดูตัวอย่างที่ 2 ค่ะนักเรียน แบบรูปนี้แสดงความสัมพันธ์กันแบบใด แบบรูปชุดนี้ก็มี 861 857 853 849 และ 845 นักเรียนดูสิคะ ว่าชุดของแบบรูปนี้เป็นการนับแบบ นับเพิ่มหรือนับลดคะ นับลด นะคะจะเป็นการนับลดทีละเท่าไหร่นั้น เราต้องนำจำนวนที่อยู่ติดกันมาลบกัน โดยจำนวนที่มีค่ามากลบด้วยจำนวนที่มีค่าน้อยให้ครบทุกคู่ของชุดจำนวนนะคะ นั่นก็คือนำ861 ลบด้วย857 เหลือ 4 857 ลบด้วย853 เหลือ 4 853 ลบด้วย849 เหลือ 4 849 ลบด้วย845 เหลือ 4 แสดงว่าลดลงทีละ 4 นะคะ หมายถึงลบออกทีละ 4 ดังนั้น861 ลบด้วย 4 เหลือ 857 857 ลบด้วย 4 เหลือ 853 853 ลบด้วย 4 เหลือ 849 849 ลบด้วย 4 เหลือ 845 แบบรูปชุดนี้เป็นแบบรูปแสดงความสัมพันธ์แบบนับลดทีละสีค่ะนักเรียน นักเรียนเรามาลองทำดูกันค่ะ พิจารณาแบบรูปชุดนี้นะคะ มีจำนวน 463 459 455 451 447 และ จำนวนที่ต่อจาก 447 คือจำนวนใด นักเรียนต้องมาดูก่อนนะคะว่า แบบรูปชุดนี้เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ ลดลง ลดลงทีละเท่าไหร่นั้น เราก็นำจำนวนที่อยู่ติดกันมาลบกันโดยจำนวนที่มีค่ามากลบด้วยจำนวนที่มีค่าน้อยให้ครบทุกคู่ของชุดจำนวน โดยนำ 463 ลบด้วย 459 เหลือ 4 ค่ะ 459 ลบด้วย 455 เหลือ 4 ค่ะ 455 ลบด้วย 451 เหลือ 4 ค่ะ 451 ลบด้วย 447 เหลือ 4 ค่ะ อ้าวทีนี้ แสดงว่าเป็นการ นับลดทีละเท่าไหร่คะ ทีละ 4 จำนวนที่ต่อจาก 447 คือจำนวนใด เราก็นำจำนวนที่อยู่หน้าตัวไม่ทราบค่าคือ 447 ลบด้วย 4 จะได้ 447 ลบด้วย 4 ได้เท่าไหร่คะนักเรียน เอาช่วยกันคิดค่ะ ได้เท่าไหร่คะ ได้ 443 เก่งมากค่ะ มาดูตัวอย่างที่ 3 กันนะคะ แบบรูปนี้แสดงความสัมพันธ์กันแบบใด แบบรูปชุดนี้ก็มี 4,757 4,732 4,707 4,682 4,657 นักเรียนดูสิคะ แบบรูปชุดนี้เป็นการนับเพิ่มหรือนับลดคะนักเรียน นับลด แต่นับลดทีละเท่าไหร่นั้น เราก็นำจำนวนที่อยู่ติดกันมาลบกัน โดยนำจำนวนที่มีค่ามากลบด้วยจำนวนที่มีค่าน้อย ให้ครบทุกคู่ของชุดจำนวนเลยนะคะ โดยนำ 4,757 ลบด้วย 4,732 เหลือเท่าไหร่คะนักเรียน เหลือ 25 4,732 ลบด้วย 4,707 เหลือ 25 4,707 ลบด้วย 4,682 เหลือ 25 4,682 ลบด้วย 4,657 เหลือ 25 เป็นการนับลดทีละ 25 หมายถึงลบออกทีละ 25 ดังนั้น 4,757 ลบด้วย 25 เหลือ 4,732 4,732 ลบด้วย 25 เหลือ 4,707 4,707 ลบด้วย 25 เหลือ 4,682 4,682 ลบด้วย 25 เหลือ 4,657 แบบรูปนี้แสดงความสัมพันธ์แบบนับลดทีละ 25 ค่ะ ลองทำดูค่ะนักเรียน นักเรียนพิจารณาชุดของแบบรูปนี้นะคะ 1,975 ตัวไม่ทราบค่า 925 900 875 นักเรียนจำนวนที่ต่อจาก 975 คือจำนวนใด นักเรียนสังเกตดูให้ดีนะคะ ว่าแบบรูปนี้เป็นแบบรูปที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ ลดลง ลดลงทีละเท่าไหร่นั้น เราก็ต้องนำจำนวนที่อยู่ติดกันมาลบกัน โดยจำนวนที่มีค่ามากลบด้วยจำนวนที่มีค่าน้อยให้ครบทุกคู่ของชุดจำนวนนั้นนะคะ เรามาตรวจสอบกันเลยนะคะว่าลดลงทีละเท่าๆกันจริงหรือไม่ โดยเริ่มจากนำ 1,000 ลบด้วย 975 เหลือเท่าไหร่คะเด็กๆ เหลือ 25 เก่งมากค่ะ แต่จำนวนที่ต่อจาก 975 เรายังไม่ทราบค่ะ เราจะข้ามไปก่อนนะคะ เพราะเราจะทดสอบว่าจะลดลงทีละ 25 เท่าๆกันนั้นจริงหรือไม่ โดยนำจำนวนที่อยู่ติดกับ 925 ลบด้วย 900 เหลือ 25 แล้วก็นำ 900 ลบด้วย 875 เหลือ 25 แสดงว่าทุกๆจำนวนลดลงทีละ 25 เท่ากันใช่ไหมคะ นำจำนวนที่อยู่หน้าตัวไม่ทราบค่าคือ 975 ลบด้วย 25 จะได้ 975 ลบด้วย 25 ได้คำตอบเท่าไหร่คะนักเรียน 950 เก่งมากค่ะ มาทดสอบความรู้กันนะคะนักเรียน จำนวนที่หายไปในแบบรูปคือจำนวนใด ชุดของแบบรูปก็มี 87 80 ตัวไม่ทราบค่า 66 59 และตัวไม่ทราบค่า นักเรียนพิจารณาสิคะว่า แบบรูปนี้เป็นแบบรูปที่ลดลงทีละเท่าไหร่ นักเรียนลืมหรือยังคะ โดยนำจำนวนที่อยู่ติดกันมาลบกัน นั่นคือ 87 ลบด้วย 80 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 7 แสดงว่าลดลงทีละ 7 นั่นคือนำ 87 ลบด้วย 7 เหลือ 80 นำจำนวนที่อยู่หน้าตัวไม่ทราบค่าคือ 80 เป็นตัวตั้งลบด้วย 7 จะได้เท่าไหร่คะนักเรียน ได้ 73 เก่งมากค่ะ ต่อไป นำ 73 ลบด้วย 7 เหลือ 66 นำ 66 ลบด้วย 7 เหลือ 59 นำจำนวนที่อยู่หน้าตัวไม่ทราบค่าคือ 59 เป็นตัวตั้ง ลบด้วย 7 นักเรียนได้คำตอบเท่าไหร่คะ คิดสิคะ ได้ 52 เก่งมากค่ะนักเรียน แบบรูปชุดนี้เป็นความสัมพันธ์แบบนับลดทีละ7ค่ะ ทดสอบความรู้อีกข้อหนึ่งนะคะนักเรียน จำนวนที่หายไปในแบบรูปคือจำนวนใด แบบรูปชุดนี้ก็มี 405 390 375 360 ตัวไม่ทราบค่าและตัวไม่ทราบค่า นักเรียนพิจารณาที่คะแบบรูปของจำนวนนี้เป็นแบบรูปที่ลดลงทีละเท่าไหร่นั้น เราวิธีคิดนะคะ ก็นำจำนวนที่อยู่ติดกันมาลบกัน นั่นก็คือ นำ 405 ลบด้วย 390 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 15 แสดงว่าเป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละ 15 ใช่ไหมคะ เราก็นำ 405 ลบด้วย 15 เหลือ 390 390 ลบด้วย 15 เหลือ 375
375 ลบด้วย 15 เหลือ 360
นักเรียนดูสิคะจำนวนที่ต่อจาก 360 ก็คือ นำจำนวนที่อยู่หน้าตัวไม่ทราบค่าคือ 360 เป็นตัวตั้ง ลบด้วย 15 จะได้เท่าไหร่ เท่าไหร่คะนักเรียน 345 คิดต่อไปเลยนะคะ นำจำนวนที่อยู่หน้าตัวไม่ทราบค่าคือ 345 เป็นตัวตั้ง ลบด้วย 15 จะได้เท่าไหร่คะ 330 เก่งมากค่ะนักเรียน แบบรูปชุดนี้เป็นความสัมพันธ์แบบนับลดทีละ 15 ค่ะ เรามาสรุปกันเลยนะคะนักเรียน แบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละเท่าๆกัน เป็นชุดของจำนวนที่มีความสัมพันธ์กันอย่างต่อเนื่อง ในลักษณะลดลงทีละเท่าๆกัน สามารถพิจารณาได้จากนำจำนวนที่มีค่ามาก ลบด้วยจำนวนที่มีค่าน้อย ของจำนวนที่อยู่ติดกันจะมีค่าเท่ากันค่ะ นักเรียนสามารถดาวน์โหลดใบสรุปความรู้ได้ที่ลิงก์ที่คุณครูตู่แนบมานะคะ นักเรียนคะอย่าลืมทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดรายวิชาคณิตศาสตร์ หน้าที่ 23 ข้อ 3 ข้อ 4 หน้าที่ 24 ข้อ 1 ข้อ 4 ข้อ 5 เฉพาะส่วนการศึกษา IP อย่าลืมทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ สสวท หน้าที่ 32 33 34 นะคะ วันนี้คุณครูขอจบเพียงเท่านี้นะคะ และพบกันใหม่นะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ